อยากอัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนใครต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ช่องนี้นำเสนอแต่รถสวยๆเข้าใหม่อัปเดตก่อนใครเลยสำหรับวันนี้พาพี่ๆมาเจอกันกับ Toyota Camry ตัวท็อปสุด 2.5 Hybrid Premium ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัว Minor Change สำหรับคันนี้นะคะคือตัวปี 2021 เพิ่งเข้ามาเลย สภาพกริบมากๆนะคะ ตัวนี้ใครมองหาอยู่ท็อปสุดพรีเมียมสุด ออปชั่นมาครบสุด และก็ผ่อนถูกอีกเช่นเคยค่ะ ประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบครึ่งนะคะ แล้วก็ได้ไปนะสภาพดีมาก เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางมานะคะ ใครสนใจมองหาอยู่รุ่นนี้บอกเลย ไปดูรายละเอียดพร้อมกันแล้วพี่ๆจะรักคันนี้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วกับมิกกี้เพชรยนต์ที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์และวันนี้นะคะ เอารถสวยๆที่น่าสนใจ และน่าใช้งานอีกหนึ่งคันที่ห้ามพลาดเลยมาฝากให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ใครที่มองหาตัว Camry ที่ตรงสเปคอยู่ แล้วก็มีสเปคในใจที่ยังหาไม่เจอลองมาชมคันนี้กันดูค่ะ วันนี้เนี่ยมิกกี้ก็เอารถเข้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อช่วงเช้าของวันนี้เลยนะ วันนี้วันที่ 7 เนาะของเดือนกุมภาปี 68 นะคะเพิ่งเข้ามาเอามาให้พี่ๆได้รับชมกันแล้วก็แน่นอนมิกกี้ว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะพี่ๆด้วยรถของเขานะคะ สเปคสวยมากและเป็นรถเข้าใหม่ที่ไม่ได้ผ่านแม้แต่การล้างมานะ เพิ่งไป test drive มาเลยนะคะคันนี้เนี่ยเป็นตัว 2.5 Hybrid Premium ปี 2021 นะ ได้ไปราคาของเขาเนี่ยดีแน่ๆ พี่ๆ จากป้ายแดงนะคะ1.8 ล้านวันนี้แน่นอนว่าถูกเกินเกือบครึ่งนะ แล้วแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็ยังรับประกันอยู่จากทางศูนย์เนาะแล้วสภาพตัวรถเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าคันนี้น่าสนใจไหม จะโดนใจพี่ๆ หลายๆ ท่านที่เข้ามาชมหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลย เริ่มจากตัวออปชันของรถบอดี้ภายนอกที่ได้มานะ ตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นไฟแบบ auto high beam นะคะ ในส่วนของตัวไฟลูกแก้วหรือ projector lens เขาปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินะพี่ๆเดินทางใกล้ไกลสะดวกมากๆเลยนะคะ สะดวกสบายแล้วตัวเส้นสันด้านในเนี่ย ตัวปี 2021 ก่อน Minor Change เขาจะมีแถบเส้นสีฟ้าเล็กๆนะคะ เพิ่มขึ้นมาเป็นกิมมิคสำหรับตัวไฮบริดเนาะ ไฟเลี้ยวไฟ daytime ไฟตัดหมอกของเขาเป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็เซ็นเซอร์มีให้ด้านหน้า 2 จุด ด้านหลัง 4 จุดเช่นเดิม เส้นสันตัวรถฝากระโปรงนี่เลยนะคะมากันนะแบบว่า โอ้โห ความ curve ความสวยพี่ๆ บอกเลยว่าเข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์นะคะ เข้าได้กับทุกการใช้งานเลย ไม่ว่าจะอายุเยอะอายุน้อยวัยเกษียณวัยทำงาน สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้คนเดียวเลยนะคะ ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,000 16,000เท่านั้น หรือพี่ๆอยากจะวางเงินดาวน์ให้ค่างวดลดลง ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูกันต่อกับล้อแม็กนะคะ ตัวซุ้มล้อพี่ๆเห็นไหมรอยต่อกันชนด้านหน้าไม่มีอ้าไม่มีแง้มเลยนะคะ แล้วล้อแม็กของเขาเนี่ยเป็นล้ออลลอยขอบ 17 นิ้วนะคะล้ออลลอย 5 รู มีดิสเบรกให้ทั้งหน้าแล้วก็หลังส่วนยางเนี่ยรัดมาด้วยยางดันลอปเลยนะคะ ยางดันลอปอันนี้ก็เป็นยางซีรีส์ใหม่ ปี 2024 เลยเพิ่งเปลี่ยนเพิ่ง maintenance มานะ ดูดอกยางเหลือลึกมากๆ โช้คด้านในของเขานะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่ดูจากสภาพตัวรถและการใช้งาน พร้อมกับทั้งเรื่องไป test ได้มาเนี่ยบอกเลยว่าช่วงล่างคันนี้พี่ๆเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมารถมือเดียวประจำหน่วยงานผู้บริหารเนาะคันนี้นะคะพี่ๆ 989,000 บาทเท่านั้นนะ ราคาเพิ่งมาเมื่อสักครู่เพิ่งเด้งราคามาตอนถ่ายคลิปเลย 989,000 ถามว่าคุ้มไหมพี่ๆลองดูนะคะ กระจก part เดิมรอบคันนะภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีประวัติศูนย์เช็คให้ได้ หลังคาสลูปก็ได้ไปนะ ฟรีดาวน์คันนี้ก็เคาะแล้วกันอยู่ที่เดือนละ 16,000 บาทนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างของเขาเนี่ยลดการเกาะตัวของหยดน้ำได้ดีเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาเคลือบผิวกระจกมาเนาะแล้วก็มี blind spot monitor ให้แล้วเรียบร้อย ตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้และสันเหลี่ยมตัวรถ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยพี่ๆล้างแล้วพร้อมตั้งขายเลยนะคะ ดิสเบรก4ล้อพร้อมครีบระบายความร้อนทั้ง 4 ล้อ ช่วงล่างแพลตฟอร์ม TNGA ในเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ ก็ได้ไปเนี่ยเข้าโค้งทุกโค้งเลยมั่นใจไปปลายไปแม่ฮ่องสอนได้สบายนะคะ 2,000 กว่าโค้งก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับรถหรูนะ นั่งสบาย ออปชั่นความปลอดภัยมาครบคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 16,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ แล้วก็นี่เลย ด้านท้ายของเขาเนี่ยไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นะคะ เวลาสตาร์ทรถติดเนี่ย ไฟเขามีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 4 จุด พร้อมกับมีระบบ RCTA ซึ่งเวลาเราถอยรถนะคะ ออกจากซองที่จอด เขาจะมีเซ็นเซอร์เตือนเรื่องความปลอดภัยให้เวลามีวัตถุเคลื่อนที่นะคะ ตัดผ่านมานั่นเอง ยังไม่พอพี่ๆ ถ้าเซ็นเซอร์ยังไม่พอนะคะ พี่ๆคะมีกล้องถอยพร้อมตัวเส้นเลนไกด์ให้ด้วย นี่เลยอยู่ด้านหลังตรงนี้นะ แล้วก็ มาเช็คอุปกรณ์ภายในรถกัน ตัวนี้ยังไม่มีผ้ายางนะคะ แต่ว่าห้องขนสัมภาระเขาก็กว้าง body เดิมเลย สภาพสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวมิกกี้แถมถาดฝาท้ายให้สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะแล้วก็นี่เลยไฟท้ายของเขานะคะ ก็ยังเป็นโลโก้ไทยโคโยโตะอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่ารถยังไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยไปถอดไฟท้ายมาเนาะคู่เดิมเลยพี่ๆคู่เดิมคู่เดิมเนี้ยมาดูหัวน็อตก็ ยังไม่มีรอยขันรอยไขนะคะ ซีลยางเดิมเอาเล็บจิกเข้าสีเดิมไม่เคยเคาะสีพ่นสีมาก่อนอย่างแน่นอน กระจกไล่ฝ้าคือกริปมากๆนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้เนี่ยโลโก้อยู่ครบเลยนะ ตรงนี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 บาทเท่านั้น สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะคะณวันที่รถเข้าใหม่เลย เตรียมรถเช็ครถไม่นานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว ดูแลปัดกวาดเช็ดถูสปารถให้นะคะ พร้อมใช้งานเนี่ยไม่เกิน 3 วันพี่ๆรับรถกลับบ้านได้เลยเครดิตดีเอา rate ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะพี่ๆนี่ โอ้โหคุณพี่ ยางอะไหล่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะ แล้วก็ชุดเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงเนี่ยก็มีให้ครบแล้ว สมุดคู่มือมีสำเนาตัวรถมีนะคะ โอนเล่มเปลี่ยนถ่ายได้ปกติเลยค่ะ ขออภัยยังไม่ได้เอาก้านตรงนี้ลงนะคะ แบตเตอรี่ตัวแบตเตอรี่ของเขาจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะ ไม่ได้อยู่หน้าห้องเครื่องนะคะพี่ๆค่ะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 16,000 บาท ป้ายแดง1,800,000นะคะ วันนี้เอาไปเลยเพียง 989,000 บาทเท่านั้น ดูเส้นสายตัวรถฝั่งขวากันบ้าง นี่เลยค่ะ ไม่มีรอยลักยิ้มแก้มข้าง ไม่มีรอยแตกรอยหักรอยขูดขีดเลย แล้วก็ล้อแม็กทั้ง4ล้อเนี่ยสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแม็กตุ้งแม็กแตก ใครที่หารถพร้อมใช้งานแล้วก็สภาพกริปตั้งแต่แรกเข้าบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ นี่เลยด้านหลังของเขาเนี่ยตัวท็อปสุดนะคะ จากเบาะรองหมอนปกติเขาจะมีเพิ่มตัวนี้เข้ามาโอบรับหัวนะคะ ให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นจากหัวรองหมอนปกติเนาะเดี๋ยวมิกกี้พาไปเปิดดู ด้านข้างนะคะ พี่ๆดูก่อนนะ อันนี้คือตัวท็อปนะคะ แล้วก็ตัวรองท็อปของเขาเนี่ยตัวหัวหมอนจะได้เป็นแบบ อันนี้ก็เป็นตัวท็อปไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่เปลี่ยนตำแหน่งแล้ว ถ้าเป็นหัวหมอนปกติเขาจะเป็นรองเท่ากันนะคะ3ตำแหน่งเลย แต่ถ้าตัวท็อปสุดเนี่ย2ตำแหน่งนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือคันเมื่อกี้เลยนะพี่ๆคือคันเมื่อกี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างเรื่องการตกแต่งวัสดุการใช้งานนะคะ แล้วก็การออกแบบดีไซน์นั่นเองนี่เลย สภาพสวยฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 บาท กริปตั้งแต่ตอนแรกเข้าพี่ๆจ๋าคันนี้ได้ไปเป็นเจ้าของเนี่ยเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดของเขาหรือว่าระบบไฮบริดของเขาเหลือถึงปี 2026 เลย เฉพาะระบบไฮบริดนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันให้ปี 2031 เลย ส่วนใครที่ห่วงเรื่องการดูแลการ maintenance ถ้าพูดถึงเรื่องออปชั่น feeling การขับนะเทียบกับรถยุโรปให้ feeling ไม่ต่างกันเลยค่ะ แต่ว่า maintenance ถูกกว่ารถฝั่งยุโรปไปเกินครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยนะ อย่างประกันเนี่ย100,000นะคะ ประกันอันนี้ก็ประมาณ 20,000 กว่าๆสำหรับประกันป.1 นะพี่ๆ แล้วดูออปชันของเขา เขาให้มาครบอยู่แล้วแหละ ใครที่เป็นสายเล่นรถหรูเนี่ยต้อง รู้ออปชันเขาประมาณนึงอยู่แล้วเนาะพี่ๆ อย่างแผงประตูบานข้างนะคะ เขาก็ใช้วัสดุแบบ soft touch หมดเลยนะ ให้กิมมิคที่มันดูดีนะคะ แล้วก็ดูเรียบหรู แล้วก็ให้เพิ่มความ detail เนี่ยให้มันสมกับที่เป็นรถ D segment รถเก๋งขนาดใหญ่เนาะพี่ๆ คันนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ข้อเสียของเขาอย่างเดียวเลยนะ ถ้าใครห่วงเลือกเลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 122,000 โลค่ะพี่ๆ พูดมาพูดด้วยความตื่นเต้นนะ พูดไปเรื่อยๆ นี่ก็แบบใช้พลังงานเหมือนกันนะคะอ่ะเราจะค่อยๆไป เฉลี่ยเนี่ย ถ้าพูดถึงเลี่ยงไมล์เฉลี่ยต่อปีเนาะไมล์เขาเยอะ แต่ว่าถ้าเทียบกันในปี 2021 นะคะ คันอื่นมันก็จะขึ้นอยู่ที่ล้านกว่า มันจะขึ้นอยู่ที่ล้านกว่าเลยคุณพี่ แต่อันนี้ได้ปี 2021 แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยรับประกันเหลือนะคะ ระบบไฮบริดก็ยังรับประกันเหลือ แล้วก็ได้ออปชันที่ได้ที่สุดของรถหรูแล้วแหละ ที่เทียบเท่ากับฝั่งรถยุโรป แต่ว่าได้เรื่องการ maintenance ถูกการดูแลถูกนะคะ แล้วก็ศูนย์มีให้เข้าทั่วประเทศเลยเนี่ยมิกกี้ว่าอันนี้ก็น่าใช้งานเช่นเดียวกันสำหรับ Camry นะ นี่คือปิดหน้าประตูของเขาไปแล้วนะคะพี่ๆ แล้วก็นั่งอยู่ด้านในห้องโดยสารก็ถามว่าเย็นไหม เย็นมากๆเลยนะ เย็นมากๆเลย และนี่นี่นี่พอดีเลย เครื่องยนต์เขานะคะ ปั่นแบตเตอรี่เข้าระบบไฮบริดแล้วนะ ปั่นแบตเตอรี่เข้าไว้เลย นี่เขาจะบอกว่ามอเตอร์ไฟฟ้ากำลังทำงานปั่นเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวตัวนี้เป็น HEV นะคะ ไม่ใช่เป็น PHEV ถ้าเป็น Plug-in Hybrid จะต้องชาร์จใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือเราใช้งานเหมือนเครื่องยนต์เบนซินทั่วไปเลยเพียงแต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเนาะ เพราะว่าเขามีส่วนช่วยกันในเรื่องของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาด้วยเนี่ย ข้อมูลการเดินทางเช็คได้ดูได้เลยว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยเท่าไหร่ การใช้พลังงานของแต่ละระบบมันใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีประวัติมีการเช็คตัวพลังงานอะไรอย่างเงี้ยให้หมดเลยนะพี่ๆลูกเล่นเขาค่อนข้างเยอะ นะคะเนี่ย 18 กิโลลิตร 21 กิโลลิตร ค่าที่ดีที่สุดตอนนี้ที่เขาทำได้แต่จริงๆอ่ะเขาทำได้ถึง 22 กิโลลิตรเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้าในตัว Camry Hybrid Hybrid Generation ที่ 3 ตัวนี้เนาะคุณพี่ แล้วก็ดูสภาพตัวพวงมาลัยของเขา ก็ค่อนข้างจะมากริบนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วน รอยย่นเลย แล้วก็ไม่มีรอยหลุดลอกล่อนด้วยคุณพี่ มีให้เช่นเดิมในส่วนของตัว Multi Function นะคะ สั่งการด้วยเสียง รับสายโทรวาง แล้วก็ control ทุกอย่างได้จากตรงหน้าจอตรงนี้นะ ทางแดชบอร์ดด้านซ้าย ส่วนทางด้านขวาของเขาก็จะมาในตัว โหมดการขับขี่นะคะ แล้วก็เป็นตัวโหมดฟังก์ชันมัลติมีเดียอะไรแบบนี้ เครื่องเสียงเขาดีมากพี่เครื่องเสียงเขาเป็น JBL นะคะ แต่ว่าเปิดให้เช็คให้ recheck ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ ยังไงถ้าพี่ๆสนใจอยากมาลอง test มากกว่านี้นะ ทั้ง test drive แล้วก็ test ระบบต่างๆ เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ด้านล่างพี่ๆติดต่อหามิกกี้โดยตรงได้เลยนะ เดี๋ยวมิกกี้ดูแลให้ มาหน้าร้านก็ได้นะคะ บริษัทเพชรยนต์แจ้งว่ามาหาเซลล์มิกกี้นะ เดี๋ยวมิกกี้ดูแลจนจบเคสเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มากันต่อพวงมาลัยเขายังไม่หมดแค่นั้นออปชันของเขานะคะ มีตัวเกียร์ Paddle Shift ด้วยให้เล่นนะ ซ้ายขวาด้านหลังเผื่อใครที่ชอบการขับขี่ที่สนุกหรือว่าเบื่อที่จะขับเกียร์ออโต้แล้วอยากจะ change เกียร์เล่นนะคะ ก็มีให้เช่นเดียวกัน ขับทางไกลตัวนี้ไฟอย่างที่มิกกี้แจ้งไปเป็นแบบออโต้ high beam เนาะ และการปัดน้ำฝนของเขานะคะ ตั้งปรับหน่วงเวลาได้ หรือจะตั้งเป็น rain sensor อย่างเดียวก็ได้เช่นกันค่ะ ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกเนาะเผื่อใครขี้เกียจแบบปัดกั้นน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเซ็นเซอร์ตั้งค่าวัดค่าน้ำฝนของเขาเองเลยเนาะแล้วกระจกด้านหน้าของเขานะคะ อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปกระจก part เดิมเปลี่ยนจาก Acoustic Glass ในตัวรุ่นก่อน มาเป็น Acoustic High Energy Absorb นะคะ ก็กันเสียงกันลมกันทุกอย่างเข้าในห้องโดยสารเนี่ยน้อยลง รวมไปถึงช่วงล่างด้วยที่เป็นแพลตฟอร์ม TNGA นะคะ เขาทำให้เสียงเวลาล้อหมุนเนี่ย เวลาเราใช้ความเร็วสูง เสียงจะไม่ค่อยเข้าห้องโดยสารค่ะ และแอร์แบ็กเขาให้มาถึง 7 ใบเลยนะ แอร์แบ็กเขาให้มา 7 ใบและเสาตัว A ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแคบนะคะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยมันสะดวกสบายและก็มองเห็นได้รอบทิศทางนั่นเอง ยังไม่พอที่เมื่อกี้แจ้งไปนะลำโพง JBL เขามาให้ถึง 9 ตำแหน่งเลย มีถึง 9 ตำแหน่งเลยนะคะ ตรงเสาตรงนี้นะ แล้วก็ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ย มีให้ครบเลยนะคะ และเรื่องความปลอดภัยที่พี่ๆท่านใดกังวลนะ เรามาเช็คกันตรงหน้าจอตรงนี้กดได้เลยนะคะ ดูเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองนะคำนวณได้จากตรงนี้ แล้วก็นี่เลย มีเตือนกันชนด้านหน้า มี Blind Spot Monitor มี RCTA มี Parking Sensor ออกตัวทางลาดชันนะคะ หรือว่าจะไอตัวเตือนกันชนด้านหน้าเนี่ย ก็คือไม่ได้เป็น stop and go เลยนะ จะเป็นเกือบถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ แล้วก็นั่นแหละ เขาก็จะออกตัวให้เล่น Cruise Control ได้ถือว่าโอเคเลย เป็นระบบความปลอดภัยที่ใช้งานได้จริงสำหรับพี่ๆท่านใดที่เป็นสายเดินทางเนาะ แล้วเนี่ยตัวเอกสารสำเนาเล่มมีอะไรให้หมดนะคะอ่ะขออภัย รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถจากหน่วยงาน ต่อภาษีพรบก็ตกเดือนละปีละประมาณ 9,600 เนาะ คู่มือการใช้งานต่างๆ ก็มีให้ครบเลย หรือถ้าพี่ๆ อยากจะสอบถามโดยตรงกับมิกกี้นะคะ ว่าแต่ระบบมันใช้งานยังไงก็แจ้งมาได้เลย ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะพี่ๆขาโทรมาด่วนเลย โทรมาด่วนเลย คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนเนาะ เนี่ยหัวเกียร์ไม่มีหลุดลอกล่อน เกียร์เป็นเกียร์ ECVT 8 Speed นะคะสำหรับเครื่อง 2.5 กำลังแรงม้าเขาเนี่ยอยู่ที่ 211 แรงม้าเลย โหมดการขับขี่ก็ปรับได้ ขี่ในเมืองรถติดใช้ Eco ไปเลย Normal ปกตินะคะ ก็แรงสมใจแล้ว แต่ถ้าแรงไม่พอกดโหมดสปอร์ตได้เลย ช่วงล่างเขาจะเซตให้มันแข็งขึ้นนะ เพื่อให้มันเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เข้ากับโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง EV ล้วนก็ใช้ได้ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮมี แล้วตัวท็อปสุดก็มีออปชันเบาะร้อนเบาะเย็นนะ แต่ว่าในสเปคเมืองไทยก็จะเป็นเบาะเย็นอย่างเดียว กุญแจนี่เลย มีมาครบนะคะ สมุดคู่มือ อะไหล่แม่แรง หรือว่าแม้แต่กุญแจเขาก็มีให้ 2 ชุดครบถ้วนเลยเนาะ ใครสนใจนะพี่ๆนี่เลย มีกล้องนะคะ เจ้าของเดิมติดตั้งไว้ให้แล้ว กระจกด้านหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัติเช่นเดิม ไฟอ่านแผนที่ด้านในนะคะ จะเป็นไฟแบบ LED แล้ว ตัวม่านบังแดดมีไฟกับกระจกให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ นี่เลย ใช้งานได้เต็มระบบเลย รถเนี่ยเป็นประวัติศูนย์เข้าศูนย์เช็ค maintenance จากศูนย์โดยตรงตลอดนะ แล้วดูภาพรวมอีกทีหนึ่งถ้านั่งจากข้างคนขับนะคะสภาพสวยมากๆเลยนะพี่ๆ ใครสนใจนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 16,000 บาท ติดต่อมิกกี้ด่วนเลยนะ เรามาดูกันหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าสภาพจะเป็นยังไง ตั้งแต่ตอนยังไม่ได้ล้างอะถ้าเห็นมุมมองแบบนี้น่าจะเห็นชัดกว่า เพราะวันนี้มิกกี้ใช้เลนส์วายเนาะ สภาพสวยมาก อัตราการสิ้นเปลืองทำได้สูงสุดถึง 22 โลลิตรนะ แล้วก็กำลังแรงม้าเขาอยู่ที่ 211 แรงม้า บวกถึงการใช้งานนะคะ เพิ่มความเร็วเนี่ยจากทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 8 วินาทีเนาะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งเขาก็ถือว่าเป็นเครื่องที่แรง เพราะว่าเขาไม่ได้หนืดช่วงปลายนะคะ แรงตั้งแต่ออกตัวตั้งแต่เริ่มต้นแต่ว่าประหยัดน้ำมันอยู่ก็ถือว่าตอบโจทย์ เพราะว่าอะไหล่แต่ละชิ้นเขาหาง่าย maintenance ง่ายนะคะ ศูนย์ก็มีให้เข้าได้ทั่วประเทศคุณพี่ดูเลย หน้าห้องเครื่องตอนนี้ยังไม่ได้ผ่านการล้างการสปามานะ อันนี้ก็คือหน้าห้องเครื่องปกติเลยนะคะ ดูการเดินสายไฟแต่ละชิ้นแต่ละจุดก็คือเดิมแท้โรงงานแน่นอน ยังไม่ได้มีการงัดแงะนะ เพราะรถเนี่ยเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ เรามีการรับประกันให้มากกว่า 270 จุดเลยพี่ๆ แล้วดูแผ่นฝากระโปรงสวยมากนะคะ ยังไม่มีรอยฉีกขาดสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่นะ อันนี้คือเบ้าโช้คซ้ายขวา ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆจ๋าไม่มีรอยขีดข่วนเลยเนี่ยคานด้านหน้ายังไม่มีรอยขันรอยไขไฟหน้าไฟเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะเลย สภาพสวยแบบนี้แล้วก็เป็นปีใหม่นะ ใครที่กังวลเรื่องการเล่นรถไฮบริดนะคะ บอกเลยว่าโตโยต้าตอบโจทย์เพราะว่าเขาทำมานานแล้วนะพี่ๆ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ คันนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆที่ต้องการการรับประกันจากทางศูนย์เหลืออยู่ในเรื่องของระบบไฮบริดเนาะและแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ ก็ประหยัดค่า maintenance ไปเยอะนะ รถปี 2021 นะคะ ยังปีไม่เก่ามาก และสภาพสวยแบบนี้ตั้งแต่แรกเข้า พี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 16,000 บาท เรทดอกเบี้ยพิเศษมีให้สำหรับพี่ๆที่เครดิตดีเกิน 1 ปีขึ้นไป ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ